กระดุมจิ๋วผู้ฟังเรื่องเล่า หนึ่งนานมาแล้วไม่นานเท่าไหร่หรอก แค่เมื่อวานนี้เอง มีกระดุมเม็ดเล็ก ๆ เม็ดหนึ่งชื่อว่าจิ๋ว จิ๋วเคยติดอยู่บนเสื้อโค้ทตัวโปรดของใครคนหนึ่ง แต่เมื่อวานนี้เอง จิ๋วก็หลุดออกมาจากเสื้อโค้ทตัวนั้น ฉันหลุดออกมาแล้ว จิ๋วคิด ฉันจะไปไหนได้นะ ฉันไม่เหมือนกระเป๋าที่ไปได้ทุกที่ ไม่เหมือนรองเท้าที่วิ่งได้เร็ว แล้วลมพัดมาเบาๆพัดจิ๋วให้กลิ้งไป กลิ้งไปเรื่อยๆ ผ่านก้อนกรวด ผ่านใบไม้แห้งจิ๋วรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย จิ๋วกลิ้งไปหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จิ๋วสัมผัสได้ถึงเรื่องราวของรากไม้ที่หยั่งลึก เรื่องราวของนกที่มาสร้างรัง เรื่องราวของเม็ดฝนที่ตกลงมา โอ้โห จิ๋วคิด ฉันได้ยินเรื่องราวมากมายเลย จิ๋วไม่เคยรู้มาก่อนว่าการเป็นกระดุมที่หลุดออกมา จะทำให้ได้ยินเรื่องราวของโลกได้ขนาดนี้ แล้วเด็กน้อยคนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นจิ๋วนอนอยู่บนพื้น กระดุมนี่นา เด็กน้อย พูดพลางหยิบจิ๋วขึ้นมา เด็กน้อยนำจิ๋วกลับบ้านเอาไปวางไว้บนโต๊ะข้างหน้าต่าง จิ๋วได้ยินเรื่องราวของบ้าน เรื่องราวของเสียงหัวเราะ เรื่องราวของความฝัน จิ๋วรู้แล้วว่าการเป็นกระดุมเม็ดเล็ก ๆ ที่หลุดออกมา ไม่ได้แปลว่าไม่มีประโยชน์ แต่แปลว่ามีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของโลกใบนี้ได้มากกว่าใคร และทุกครั้งที่ใครๆมองเห็นจิ๋วจิ๋วก็หวังว่าพวกเขาจะได้ยินเรื่องราวที่จิ๋วได้ยินด้วย เรื่องราวของโลกใบเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบ